กระโดดตรงนี้สุดเส้นคัดไปก็ โดนเคลียร์ มาแถว2ครั้งหนึ่งซัดโอ้โหโด่งแล้วครับเข้าทางครับเข้าทาง PDD STEEL ดูตรงนี้โยกแล้วมาแถว2เอียงแล้วซัดเลยโอ้โห ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูแล้วครับ เลี้ยงกินตัวมาแล้ว ตัดเลยลูกนี้โอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ บอลแตะมองหาเพื่อนสั้นๆง่ายๆง่ายๆแล้วตามช่องตรงนี้โล่งๆโอ้โหใต้แล้วโล่งๆแตะเข้าไปเลยครับโอ้โห สุดยอดไปเลยครับ1-0ของนานาประกันภัยโอ้โห บอลบุกของ PDD STEEL ตั้งนานครับ ไม่ได้ประตูมาเสียประตูบอลโต้กลับของนานาประกันภัยตรงนี้ เคลียร์มาใหม่ ติดตรงกลางดูง้างแล้วโอ้โห ติดบล็อก อีกครั้งหนึ่งของ PDD STEEL ลง หมดหลบหนึ่งแล้ว cut back กลับไปอ้าวโอ้โห เบียดกับผู้เล่น PDD STEEL แต่ PDD STEEL เอาไปได้จ่ายตามช่องแล้วตวัดเลยลูกนี้ไม่เต็มข้อแล้วอีกครั้งหนึ่ง ให้แถวสองหาจังหวะซัด ติดแล้วครับออกไปที่ด้านข้างเลยแล้ว จับได้แล้วให้เพื่อนสั้นๆ ตามช่องประตูออกมาแล้วโอ้โหยัง มีสุภชัยสกัดออกมาบอลตรงนี้เอาใหม่ยังติดบล็อกโอ้โห แม่ยังไม่เสมอเลยครับบอลต่อครับ PDD STEEL โอ้โหโดยสายตาเนี่ยการครองบอลจะเป็น PDD STEEL ครองบอลเยอะกว่านะครับแล้วก็บุกมากกว่าด้วย ปัด ส่วนประตูเขายังดีครับยังดี ใส่ไปเลียดๆแล้วโอ้โหผ่านไปหมดแล้วเข้าประตูไปเฉยๆเลยล่ะครับ ไปเสมอได้แล้วครับ PDD STEEL 1-1กลับเข้าสู่เกม โอ้โห สุดยอดไปเลยครับยิงเข้าโดยหมายเลข13นะครับของ PDD STEEL ลูกนี้แล้ว เข้าทางใหม่ของนานาประกันภัย ซัดเลยโอ้โหบอลฉลับฝั่งตัวเองครับของ PDD STEEL โยนตรงนี้ โฉบมาด้านหลังอยู่แล้วให้ตรงกลางซัดไหลหน้าเข้าไปเลยครับโอ้โห ถือว่าเป็นบอลชิ่ง กันแบบ เหนือๆนะครับลูกนี้ 2-1 ครับ PDD STEEL ขึ้นนำ บุญเหลือทางคำครับโอ้โห เพื่อน และ จ่ายพลาดแบบนี้โดนโต้กลับดูว่าจะเป็นอย่างไรครับจังหวะนี้ของนานาประกันภัยให้แถวสองลงแล้วไม่เหลือแล้วครับโอ้โหตีเสมอจนได้ครับ พีระพวงธรรมหมายเลข24โอ้โห ดู การโต้กลับของนานาประกันภัยใช้โอกาสแบบไม่เปลืองเลยครับ สามารถกลับเข้าสู่เกมได้ PDD STEEL สกัดขึ้นมาใหม่ ใส่โอ้โห เป็นอย่างไร เพราะว่าขึงอยู่นานลูกนี้โอ้โห ตั้งจุดแล้วมองที่กรอบประตูไม่ยิงนะครับโยนมงอีกครั้งหนึ่งและโดนปลายมือที่หมายเลข33จากง้างแต่รอจังหวะซัดอีกทีโอ้โหไม่ผ่านนั่นแหละครับโตกลับตรงนี้ดูว่าใครจะเร็วกว่ากันแล้ว เป็นอย่างไรพีละโอ้โหดูตรงนี้ว่า จะอย่างไร ใส่เลยแล้วมุด เรียบร้อยไปเลยครับ 2-1ขอไปครับ 3-2 ครับโอ้โห โอ้โหสุดๆไปเลยครับฟรีคิกลูกนี้ บอลเขี่ยยิงเลยโอ้โห ถึงซองผู้รักษาประตู โดนเบียด มา แถวสอง โดนแซะตรงนี้ได้ฟรีคิกของ PDD STEEL เหรอครับโอ้โห ดูฟรีคิกลูกนี้ของ PDD STEEL ใสๆโอ้โหกระดอนนิดหน่อยจับให้ไปที่มุมเสาธงโยนมาใหม่ โดดไม่ถึงนะครับ ก็ขึงต่อครับนานาประกันไป ยิงเลยเอาบอลไซโอ้โหข้ามคานลิลัก โยน ไม่แม่นไม่แม่นก็โดนเคลียร์สิครับ และหมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่า PDD STEEL ได้ไปชิงชนะเลิศ